สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
Suzuki มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ซื้อสินค้า Deep ซี บี ดี ครบ สามพันห้าร้อย บาท รับ Deep Sleep Mask Free เนี่ยครับคุณผู้ชมก็ สามพันห้าร้อย บาทมีทั้ง oil gummies อ่า gummies นะครับ แล้วก็แคปซูล รับฟรีนะครับเป็น Deep Sleep Mask ช่วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเบื้องหลังทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านต่อเอเวอร์ตันนะครับ มีข่าวว่าชาบิอลอนโซกับนักเตะเรอัลมาดริดนี่ เริ่มไม่ลงรอยตามด้วยวินิสจูเนียร์ ไม่ต่อสัญญากับเรอัลมาดริดนะครับด้วยเหตุผลเดียวคือถ้ามีชาบิอลอนโซคุมทีม โอ้โห คุณผู้ชม แล้วข่าวเรื่องอาร์เนอ สล็อตก็แม่กำลังเป็นข่าวที่หลายคนบอกว่าถ้าชาบิอลอนโซ เกิด มีปัญหาจริงๆนะครับ จะยังไงต่อไปเดี๋ยวว่ากันตรงนี้แต่ก่อนอื่นก็ต้องฝากให้กำลังใจพี่น้องชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้ประสบภัยพิบัติ น้ำท่วมนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็วิงวอนภาครัฐนะครับ หาวิธีนะครับ เร่งช่วยเหลือนะครับ ปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับช่วยตรงนั้นนะครับเออไม่ใช่ไปพูดง่ายๆว่า โชว์ภาพการลงไปช่วยหาวิธีการหาวิธีการนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้พี่น้องเดือดร้อนผมนั่งดูคลิปแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจนะครับก็เป็นกังวลแทนก็ให้กำลังใจนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับ หลายบ้านที่เห็นอยู่ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงก็อยู่ประสบชะตากรรมเดียวกันนะครับขอให้ทุกท่าน ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับ แมนยูแพ้เอเวอร์ตันได้อย่างไรนะครับตัวผู้เล่นอ่ะน่าสนใจนะครับ วันนี้รูเบน อโมริมก็ ปรับนิดหนึ่งนะครับก็ส่งโยโรเล่นเล่นแทน ทางด้านแม็กควายอยู่แล้วมีเดลิกและก็ชอมาสวีเป็นวิงแบ็กขวาดอกูวิงแบ็กซ้ายก็ธรรมชาติบรูโน่กับกาซิเมโร เอมโบโมดิยาโลแล้วก็เซ็กเซ่เพราะว่า คุณย่าเจ็บในระหว่างการซ้อมนะครับขณะที่เดวิดมอยส์เขาก็มาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ทากอฟซี่กับไมเคิลคินก็ยังเป็นคู่เซนเตอร์อยู่เชมัสโคแมนเนี่ยโห เก๋าสุดแล้วครับได้เล่น ในเกมนี้นะครับเฉยเลยครับตัวจริงมิโกเลนโก้นะครับแบ็กซ้ายคู่กลางเป็นกาเนอร์เก กาเนอร์กับกานาเกนะครับส่วนตัวรุกก็เป็นอินยายดิสบรูฮอลและกิลิชรวมทั้งแบร์รี่เป็น ศูนย์หน้า ตัวเป้านะครับแม่ประเด็นของเกมนี้มันมีอะไรให้ ให้ติดตามมันเริ่มตั้งแต่ช่วงเจ็ดนาทีแรกคือทางด้าน เชมัส เชมัสโคแมน อยู่ๆแกก็เจ็บโหนานจะได้เล่นสักครั้งครับพอเจ็บก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับเจ็ดนาทีหลังจากนั้นผู้เล่นเอเวอร์ตันมีปัญหาทะเลาะกันเองนะครับ นาทีที่สิบสามเป็นกานาเกโดนใบแดงไล่ออกจากสนามทะเลาะกับไมเคิลคีนนะครับคุณผู้ชมคือไปตบหน้าไปตบหน้าเพื่อนร่วมทีมและผู้ตัดสินก็แจกใบแดงให้นะครับซึ่งตามกติกาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงเขาถึง มีปัญหากันนะครับแต่เอากติกาก่อนเขาบอกว่านี่คือการเล่นในแบบที่รุนแรงนะครับเป็นการละเมิดนะครับของผู้เล่นแม้ว่าจะเป็นฝั่งเดียวกันก็ตามแล้วโดยเฉพาะยิ่งการที่กานาเกไปตบหน้าเพื่อนร่วมทีมคือไมเคิลคีนคือการตบหน้าเนี่ยยิ่งเป็นคู่แข่งฝั่งตรงข้ามนี่ยิ่งง่ายหลายคนบอกเอ๊ะมันตบหน้าเพื่อนร่วมทีมไม่น่าเป็นไรมั้ง แต่เขามองไปเรื่องเป็น violent conduct นะครับคุณคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือใบแดงสถานเดียว นะครับตามกติกาชัดเจนอยู่แล้วคราวนี้ถามว่ามันเกิดปัญหาได้ยังไงนะครับจังหวะที่ ใบแดงก็คือจังหวะนั้นเนี่ย แมนยูกำลังบุกแล้วปรากฏว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเคลียร์บอลได้นะครับบอลก็เป็นการนาเกเนี่ยเข้ามาแย่งได้แล้วเขาดีดบอล นะครับปรากฏว่าไมเคิลคีนไม่วิ่งมาเล่นแล้วก็อยู่ใกล้ๆ ก็ทำให้ผู้เล่นของแมนยูได้โอกาสยิงลูก หลุดกรอบออกไปก็เกือบโดนนำปรากฏว่าการนาเกเนี่ยแกไม่พอใจไมเคิลคีนว่าทำไมไม่ขยับเดินออกมาด่าต่อว่าปรากฏว่าไมเคิลคีนก็คงไม่พอใจเมื่อเอ๊ะมาว่าอะไรอะไรยังไงนะครับเขาคงไมเคิลไมเคิลคีนก็คงบอกจะไปรู้ได้ไงส่งนะครับเพราะว่าการนาเกก็พาบอลออกไปด้านข้างเสร็จนะครับจะออกนอกกรอบเขตโทษแล้วแต่เขาดีดสะบัดกลับมาเนี่ย นะไปมีผู้เล่นแมนยูตามมาอยู่ ก็เลยทำให้ไมเคิลคีนผลัก ผลักการนาเกสองครั้งก่อนนะผลักนี่คือผลักที่หัวไหล่คือตัวใหญ่กว่าอ่าแล้วเสร็จแล้วการนาเกก็ไม่พอใจก็หันมา ต่อปากต่อคำเสร็จก็ตบหน้าด้วยมือซ้ายเนี่ยแหละครับผู้ตัดสินไม่ลังเลใจนะครับควักใบแดงให้ก็เท่ากับ เอ่อเอเวอร์ตันเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่สิบสามเอเวอร์ตันเล่นเจ็ดสิบ เจ็ดนาที ทั้งเกมโดยเล่นสิบคนนะฮะนั่นคือช่วงแรกนะครับแต่ปรากฏว่าพอโอเคเหลือสิบคนก็แน่นอนตามทรงรับทั้งทีมรับลึก แล้วก็มีโอกาสสวนได้ก็สวนสวนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ให้แมนยูได้โอกาสบงการเกมคราวนี้แล้วยังไงอะแมนยู นะครับเจาะไม่ได้ดันเสียประตู นาทีที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นประตูเดียวของเกมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นจังหวะที่เล่นบอลด้านขวาด้านซ้ายแจ็คกิลิช นะครับแล้วก็ให้บอลมาที่ดูสบิลลี่ฮอลนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก คุณผู้ชมดูภาพนะครับผมก็ได้ สังเกตดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงว่าปรากฏว่าดิวสบิฮอลเขายืนว่าง โดยมีผู้เล่นแมนยูเนี่ยสี่คนล้อมไม่มีใครประกบนั้นแจ็คกิลิชให้มาเป็นการเนอร์ให้ขอไปครับการเนอร์เจมส์การเนอร์เด็กเก่าแมนยูเนี่ยให้มา เขาพลิกหลอกบูโน่บูโน่ก็แย่งไม่ได้เลี้ยงตัดมาเขตโทษโยโรก็เสียบบอล ไม่ดีโดนบางๆ บอลก็ไหลขนานเส้นแล้วลูซิบิฮอลแหมเงยหน้ามองเห็นกรอบประตูซัดเต็มแรงเลยครับลูกนี้เรียบร้อยมาไทเดลิกก็มาไม่ทัน เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันที่อาจจะผิดพลาดด้วยรูปแบบนะครับแล้วก็อาจจะสมาธิไม่โฟกัสมากพอนะครับผมมองว่า คุณปล่อยให้ผู้เล่นของเอเวอร์ตันแค่สองคนเนี่ย โจมตีคุณได้ง่ายๆเลยนะฮะโอ้โหนะฮะยืนเห็นไหมครับที่ผมมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยก็ชัดเจนมากๆหลังจากนั้นเอเวอร์ตันก็หลังจากนาทีที่ยี่สิบเก้าที่ยิงประตูนะครับ เอเวอร์ตันก็ไม่ได้ยิงแมนยูอีกเลยนะครับเป็นศูนย์นะ สกอร์หลังจากนั้นเนี่ย shot หรือ goal attempts เนี่ยเป็นศูนย์ก็คือไม่ได้ยิงนะแมนยูบุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียวนะครับ บุกไปบุกไปครึ่งแรกก็ บุกยังไงอะ cross ด้านข้างตลอด เอเวอร์ตันก็มงเก็บกินได้นะครับ in swing cross out swing cross ไม่ผ่านกองหลังมงสกัดบอลสองก็ เก็บได้ไม่ค่อยดีก็จบ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ยผมว่าแมนยูก็มีโอกาส ใกล้เคียงมากขึ้นมีพิกฟอร์ดก็ต้องเริ่มเซฟและออกแรงเพราะคุณรับอย่างเดียวไง แทบไม่หือไม่อือเลยนะครับก็โอกาสยิงมีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า มันจังหวะจะโคนเนี่ยมันขาดขาดเกินเกินนะมาไทเดลิกเนี่ยได้ยิงในเขตโทษระยะสิบหลาเลยสิบ สิบหลาเนี่ยแถวแถวจุดโทษยิงแป๊กไปอีกนะครับซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยผมบอกเลยว่าคือคือ โอเคแหละถ้าใช้คำว่าแมนยูเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะเจาะเนี่ย มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันมีปัญญาที่จะเจาะเพียงแต่ว่าพวกเขายิงไม่ได้นะครับยิงเยอะจริงแต่ไม่ก็ได้เข้ากรอบละ พิกฟอร์ดก็เซฟอยู่ หลักๆก็อยู่ในช่วงประมาณสักผ่านชั่วโมงไปแล้วนะ คือมันก็กดดันนะเอเวอร์ตันแต่แมนยูก็ทำไม่ได้นะครับมีการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวตั้งแต่พักครึ่งแล้วเมสันเมาท์ลงมาแทนมัสโรอีนะครับแล้วก็ไปเล่นข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ไม่ดีขึ้นเอา ดาโลลงคอปบี้เมนูลงก็ไม่ไม่ได้ดีขึ้นอะไรก็ไม่ได้ไม่ดีขึ้นหมายถึงว่า ไม่สามารถจะเจาะเอเวอร์ตันได้นะ ก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่อย่างนั้นนะครับสุดท้ายก็แพ้นี่คือครั้งแรกที่เดวิดมอยส์ เป็นผู้จัดการ ทีมที่พาทีมของเขาเนี่ยมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนหน้านี้ไม่นับว่าตอนที่เขาอยู่กับแมนยูนะตอนเขาอยู่แมนยูเนี่ยก็แพ้เอเวอร์ตันเป็นเกมแรกนะแล้วก็หลังนั้นก็ไม่ไม่ได้แพ้เอเวอร์ตันมาเลยนะครับก็สิบกว่าปีละสิบสอง สิบสามปีแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลาคุมทีมมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เคยชนะนี่คือเกมแรกครับแกก็สะใจสุดๆแล้วครับเดวิดมอยส์ ส่วนเรื่องของเอ่อ กานาเกเนี่ยข่าวก็บอกว่าเขาก็ไปขอโทษเพื่อนร่วมทีมแล้วหลังจากจบเกม ก็ไม่รู้ยังไงต่อนะครับแต่เหตุการณ์แบบนี้ถามว่าในพรีเมียร์ลีกมันก็เคยมีถ้าย้อนไปก็จะเป็น ช่วงแรกๆเลยเนี่ย บรูซ กอปเวล่ากับสตีฟแม็กมานามานโอ้โหผลักหน้ากันไม่พอใจแม็กแม็กก้าก็เด็กดาวรุ่งส่วนบรูซ กอปเวล่าก็มือเก่าที่ประสบความสำเร็จอย่างโชกโชนกับลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ลงรอยกันหรือคีรอนไดเออร์กับลีโบเยอร์โอ้โหอัดกันกลางสนามเลยโอ้โหตะลุมบอล น่ากลัวมากนะครับมันก็มีหลายหลายเคสที่ผู้เล่นหรือซนฮึงมินโดน ผู้รักษาประตูอูโกยอริสไม่พอใจที่ไม่ตามช่วยเกมรับก็ไปผลักตอนช่วงพักครึ่งหรือไงนะฮะแล้วก็ยังมี ทางด้านริคาโดฟูลเลอร์กับแอนดี้กริฟฟินของสโต๊กเมื่อปี สองพันแปด นะครับเออมีปัญหากันทะเลาะแล้วก็โดนไล่ออกนะครับก็ ถือว่าเป็นกานาเกเป็นคนแรกนับตั้งแต่ปี สองพันแปด นะ ก็ สิบเจ็ด ปีที่ ทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมแล้วโดนไล่ออกคือตบหน้าเนี่ยมันไม่มีทางเลือกคุณผู้ชมจะบอกว่าเหลืองมันไม่ได้ ถ้าเหลืองเนี่ยเขากับกติกามันผิดเลยนะถ้ากติกาก็เขียนมาอยู่แล้วว่าเป็น violent conduct นะครับคุณผู้ชม ก็แมนยู แพ้คาบ้านต่อเอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง ก็ทำให้อันดับไม่ขยับแต่เอเวอร์ตันอันดับขยับมา ดีกว่าลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้อยู่เรียกว่า ใต้แมนยูแล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยตารางมันก็บอกไว้แล้วนะผลงานถ้าสิบแปดคะแนนเท่ากันจริงอันดับสิบแมนยูอันดับสิบเอ็ดเอเวอร์ตันอันดับสิบสองลิเวอร์พูล สิบแปดคะแนนเท่ากันแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียลิเวอร์พูลนั้นลบสองแย่มากๆนะครับแล้วก็ยังมีเบรนท์ฟอร์ดไล่หลังมาอีกนะครับ เออก็เป็นสถานการณ์ที่ แมนยูก็หยุดสถิติ คือห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอสอง นะครับก็แพ้แล้วและเซเนอร์ลาเมนแพ้เป็นครั้งแรกหลายคนบอกว่า อาโมริมไม่สามารถจะแก้เกมได้ได้ดีอ่านี่ก็ ก็มีเหตุผลผมก็เห็นด้วยนะผมว่า ก็ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนตัวหรือแก้เกมที่ทำให้พวกเขามีโอกาสได้ประตูนะครับไม่ไม่สามารถจริงๆก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนข่าวใหญ่ที่สเปนตอนนี้นะครับ The Athletic เอามา วิเคราะห์ข่าวนี้น่าสนใจว่าตอนนี้นักเตะเรอัลมาดริด ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแฮปปี้กับวิธีการทำงานของชาบีอลอนโซที่ค่อนข้างจะเฮี้ยบนะครับแล้วก็เด็ดขาดแล้วก็ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมไม่สนใจซุปตาของเรอัลมาดริดเลย แล้วโดยเฉพาะยิ่งวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่ชนะบาร์เซโลนา สองหนึ่ง แล้วเขาโดนเปลี่ยนตัวออก นะระหว่างเกมเนี่ยเขาไม่พอใจเขาเข้าไปหาประธานสโมสรขอโทษทีมขอโทษเพื่อนๆแต่ไม่ได้ขอโทษชาบีอลอนโซนะครับ แต่เขาบอกว่าวงในของ นักข่าวสายสายสเปนซึ่งทำงานกับ The Athletic เนี่ยเขาบอกว่า วินิซิอุสจูเนียร์ยื่นคำขาดเลยว่าเขาจะไม่ต่อสัญญา ฉบับใหม่กับเรอัลมาดริด นะครับปัจจุบันเนี่ยเขารับอยู่สิบแปดล้านยูโรเรอัลมาดริดเนี่ยยื่นให้ยี่สิบล้านยูโรหลังจากหักภาษีแล้ว นะครับต่อปีนะเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าไม่ต่อสัญญาเนี่ยเงื่อนไขเดียวก็คือ ยังมีชาบีอลอนโซอยู่เขาไม่ happy เลย อันนี้ก็เป็นข่าวที่มันออกมานะตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะเพราะสื่อต่างๆโซเชียลเนี่ยก็เล่น เอาละเรื่องชาบีอลอนโซเนี่ยพักไว้ตรงนี้นะครับว่าเขามีปัญหาอันนี้ชัดเจนเขามีปัญหากับผู้เล่น ขาใหญ่ในทีมเรอัลมาดริดก็แล้วกันขาใหญ่น่องใหญ่อะไรก็ว่าไปนะอันนี้อันนี้ส่วนหนึ่ง ต่อมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อวานผมพูดเรื่องผู้บริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยนิ่งๆใช่ไหมครับ แต่ว่า มันมี ข้อมูลแล้วว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลคือทอม เวอร์เนอร์เนี่ยมาดูเกมที่แพ้ฟอเรสต์คาบ้านที่แอนฟิลด์ นะครับตามนี้แหละเขาบอกว่า ทอมเวอร์เนอร์เนี่ยปกติไม่ค่อยมาดูสักเท่าไหร่ แต่มาในวิกฤตที่สำคัญตอนนี้มันมาแปลกๆไม่ได้แจ้งว่าจะต้องมีประชุมอะไรก็มาดู คือหลังจากนี้เขาบอกว่ามีการพูดกันถึงเรื่อง อย่างใดอย่างหนึ่ง บวกหรือลบกับอาร์เนอ สล็อต สนับสนุน หรือ ยื่นคำเขาเรียกว่ายื่นคำขาด เฮ้ยถ้าคุณไม่ดีขึ้นนะอ่าเรื่องสล็อตตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งในเมืองไทยแล้วโดยเฉพาะที่อังกฤษเอง เสียงเนี่ยค่อนข้างออกไปในแนวทางที่ไม่ happy แล้วก็ เหมือนกับ มองว่าสล็อตไม่น่าจะแก้ปัญหาได้ควรจะต้อง ลาออกหรือโดนปลดเอาละ เรื่องมันบังเอิญมาปะกันพอดีกับชาบิลอนโซมีปัญหา กับเรอัลมาดริดผู้เล่นเรอัลมาดริดสล็อตก็มีปัญหากับงานของเขาอ่า โค้ชใหม่ตอนนี้อัตราหรือว่าตัวเต็งก็เป็นกาสเนอร์เป็นอิลาโอล่าอยู่เพราะอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะแต่นั่นคือต้องจ่ายค่าชดเชยคราวนี้ถ้าหากว่าเป็นชาบิลอนโซล่ะถามผู้ชมนะครับแฟนๆลิเวอร์พูลว่า คุณคิดเห็นอย่างไรนะครับกับชาบิลอนโซถ้ามาคุมลิเวอร์พูลถ้ามาคุมลิเวอร์พูล จริงๆเขาคือตัวเต็งนะฮะ ตัวเต็งหนึ่งที่จะคุมแต่ว่าหลังจากเขาประกาศว่าเขาไม่คุม นะครับ ก็ เป็นคนอื่นก็คือมาเป็นอาร์เนอ สล็อตในเวลาต่อมาตอนนี้ก็เท่ากับว่าเอ่อ อาร์เนอ สล็อตก็เก้าอี้ร้อน นะครับชาบิลอนโซก็มีปัญหากับเรอัลมาดริดเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่ามันจะมาเชื่อมโยงกันได้แค่ไหนข่าวนี้นะครับต้องมอนิเตอร์สถานการณ์ชาบิลอนโซและอาร์เนอ สล็อตนะครับ สุดท้ายนี้ก็แม่ก็ พูดถึงรูเบน อโมริมนี่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เขาเสมออิปสวิช หนึ่งหนึ่ง นะ อืม ครบรอบหนึ่งปีแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง ฮะก็ทำให้มันก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนมันก็อยู่ตรงกลางตารางนะครับแต่ก็ยังอันดับก็ยังดีกว่า ทางเอเวอร์ตันและก็ลิเวอร์พูลนะครับกลางสัปดาห์นี้มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็มาดูว่าอาร์เนอ สล็อตเขาบอกว่าจะเล่นในยุโรปดีคือบอลมันก็ต้องชนะพอมันชนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายก็รอดูแล้วกันว่าหงแดงจะจัดการ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนได้หรือไม่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.